นี่นะคะกระทงของเรานะคะ ก็จะเป็นกระทงที่แพงที่สุดนะคะ ต้นละ120,000ค่ะ ได้กระทง1ใบนะคะ ปีที่แล้วซื้อมา120,000ค่ะ ปีนี้ค่ะ ตัดทิ้งค่ะ พร้อมกับเครือนะคะ120,000ได้แบบ
อืมเป็นกล้วยด่างใช่ไหม
ใช่ คือมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ชื่อว่ารุ่งสุภาพร ได้โพสต์คลิปวิดีโออันนี้เลย เป็นกระทงที่แพงที่สุดราคา 120,000 บาท ซึ่งเป็นกระทงที่ทำจากกล้วยด่างที่เธอเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อเข้าใจว่าในช่วงที่กล้วยด่างเนี่ยราคามันแบบขึ้นแล้วก็แพงอะไรเงี้ยนะตอนซื้อมาก็เลยอาจจะซื้อมาในราคาสูง
คือต้องยอมรับว่าช่วงปีที่แล้วเนี่ยคนกำลังฮิตมากเลยใช่
ฮิตเป็นเทรนด์แบบต้องซื้อครอบครองไว้
ไม้ด่างกล้วยด่างโอ้โหราคาดี
แบบเพื่อ ทำกำไรได้อะไรต่างๆแต่ว่าพอมันราคาตกใช่ไหมก็เลยต้องมาทำกระทง
ใช่ค่ะโดยเจ้าตัวนะระบุว่า120,000เนี่ยได้แค่1ใบดีกว่าตัดทิ้งพร้อมกับกล่าวในคลิปด้วยว่านี่นะคะกระทงของเราเป็นกระทงที่แพงที่สุดต้นละ 120,000 บาทได้กระทง1ใบปีที่แล้วอย่างที่เธอบอกเลยว่าซื้อมา120,000เลยแล้วทีนี้เขาบอกว่าตัดทิ้งพร้อมเครือ120,000ได้แบบเนี้ย
ค่ะ โอ้โหก็คือไม่อยากจะเสียแบบกล้วยไปเปล่าๆก็เลยมาทำกระทงแต่กระทงตั้ง120,000ใครจะซื้ออ่ะ
อ่ะ ใช่ ก็ไหนๆตัดทิ้งแล้วก็เอามาทำกระทงซะเลยลอยเอง
คือ คือถ้ามันขายได้ก็ดีหรอกแต่ว่าคือไม่มีใครซื้อกระทงถึง120,000ไง
ใช่ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าของคลิปก็ยังเคยเปิดเผยว่ามีการอัปโหลดคลิปวิดีโอถึงกล้วยด่างต้นดังกล่าวว่าเป็นกล้วยของฉันเองเป็นตานีด่างต้นแม่อะไรแบบนี้
ตอนซื้อก็
ซึ่งใช่ตอนซื้อก็120,000ตอนนี้เป็นหลักร้อย
มันถูกแบบกดราคาอะไรขนาดนี้เลยนะ
ใช่ค่ะขณะที่ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาชมกันอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็แซวว่าขายต่อไหมอ่ะขอซื้อต่อ20
อืม